อันนี้ผักแพ้วนะคะพี่น้อง นะคะเพื่อนๆ อันนี้ผักแพ้วค่ะ อีกมุมหนึ่งค่ะอยู่ในบ้าน <laughs> เป็นดงค่ะ เป็นดง ดงเล็กๆ This is Vietnamese coriander. So I will put in the spicy minced pork. So I am going to cut. Oops. ก็จะตัดนะคะพี่น้อง ไอใบที่ร่วงๆนี่คุณพี่แกมาตัดวันก่อน <sighs> นะ จะเอาไปใส่ลาบค่ะ หอมอร่อย หล่น